เอาละครับผม วันนี้ผมมากับสินค้าจากทางด้านของ LOGA เป็น Wireless Gaming Hitscan นะครับผมเป็นลาย Printstream ถ้าเกิดว่าใครเล่นอ่า ซี เอส โก ซี เอส สอง เนี่ยจะรู้อยู่แล้วว่าเจ้าลายเนี้ยที่อยู่บน skin ของอาวุธใน ซี เอส โก เนี่ยตอนนี้มาอยู่บนเมาส์ของ LOGA เรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันฮะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีดียังไงเราไป unbox พร้อมกันเลยครับ ตัวกล่องยังเป็นมาตรฐานของทางด้านของ LOGA นะ มี soft อยู่ด้านใน ให้ดูเทียบกัน อันนี้คือตรงปกเป๊ะนะโอ้แต่ว่าเบามาก เบามากท่านผู้ชม เจ้าตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ สามสิบเก้า กรัมนิดหน่อย เบาในระดับที่เบาเลย ใช้ได้ใช้ได้ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่มือใหญ่เนี่ยอาจจะเมื่อยในช่วงแรกที่ใช้ แต่ด้วยความที่เขามีนูนๆตรงนี้ขึ้นมารับคนที่มือใหญ่เนี่ยอาจจะไม่ได้เมื่อยเท่าไหร่นะครับผม ส่วนคนที่เล่นแบบ grip claw ก็น่าจะชิลนะฮะ โอ้ยเข้ามือดีจังเลยโอ้ยแต่ว่าที่น่าสนใจคือข้างล่างมันโห เคยเห็นรถ drag อะรถ drag แบบไม่มีอะไรเลยอะมีเครื่องแล้วก็โครงอะเออ เปลือยแบบสุดๆนะท่านผู้ชม อ๋อ แล้วก็เจ้าตัวนี้นะครับผม polling rate ได้ถึง แปด เค เลยนะ ส่วนข้างล่างนี่ก็จะเป็นพวกสายต่างๆ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะ มีสายต่อแล้วก็มีคู่มือ เดี๋ยวเราไปดูฮะว่าใช้จริงจะเป็นยังไงไป อยากรู้ว่าใช้งานจริงเป็นยังไงนะครับผม อันนี้ผมแบบยังไม่ได้ setting ยังไม่ได้ลงโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะ โดยรวมนะครับผมระหว่างที่เราทดสอบกันไปนะฮะผมก็ทดลองเรื่องของการจับ movement feeling แล้วก็น้ำหนักต่างๆ โดยรวมถือว่าโอเคมากๆเลยนะฮะสำหรับเมาส์ HitScan ตัวใหม่จาก LOGA นะครับผมถ้าเรื่องน้ำหนักแล้วเราก็เรียกว่าเบาจัดพอสมควร แล้วก็ส่วนเรื่องความนิ่งของเมาส์นะครับผมก็อยู่ในระดับที่พึงพอใจเลยทีเดียวนะครับผมตามที่ท่านเห็นฮะแรกๆอาจจะมีการปรับตัวบ้างอะไรบ้างเรื่องของน้ำหนักต่างๆ เพราะว่าตัว sizing ของเมาส์เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยไปทางเดียวกันเท่าไหร่นะ แต่โดยรวมถือว่า happy เพราะว่าเมาส์เนี่ยไม่ใช่เมาส์ตัวเล็กขนาดนั้นนะการสะบัดการอะไรเนี่ยต้องบอกเลยว่าการตอบสนองของเมาส์นี่ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเยี่ยมเลย feeling การคลิกต่างๆ เรียกว่าแน่นตับ นี่ขนาดผมยังไม่ได้ปรับอะไรใน driver ของตัวเมาส์ตัวนี้เลยนะ โดยรวม ถ้าให้คะแนนแล้วแล้วก็ผมให้อยู่ที่ แปดจุดห้า เต็ม สิบ เลยครับสำหรับเจ้าตัวนี้